สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MylY เปิดคลิปแล้ว เปิดคลิปเปิดคลิป วันนี้เราจะมา เราเปิดคลิปกันที่หน้าร้านน้ำนะคะ มาซื้อน้ำกันค่ะ มาซื้อน้ำกันค่ะ
วันนี้ดีจังเลย เป็นวันพักผ่อนของคันเลือกไก่
คนเยอะนะคะเงียบอย่าพูดเสียงดัง วันนี้วันเกิดเราได้ไหมคะ
วันดีๆ
วันเกิดเราได้ไหมคะวันเกิดเราได้ไหมคะเราอยากได้แก้วน้ำเราอยากได้น้ำฟรีค่ะ
วันดีๆของคันเลือกไก่
น้ำเราได้แล้วค่ะ น้ำเราได้แล้ว เอาน้ำกันค่ะ เข้าบังกล้องปนหมดเลย เราได้น้ำแล้วค่ะ โอ้ยอย่าบัง เราได้น้ำแล้วค่ะ กลับบ้านกันเถอะ
Let's go.
โอ้เราชวนเพื่อนนะคะ ไม่ได้ชวนใคร
มาซื้อน้ำให้ค่ะ มาซื้อน้ำค่ะ
เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอทำให้ใจฉันมันหวั่นมันไหว
ค่ะใส่เสื้อวันคริสต์มาสนะคะ ยังไม่ถึงเลย เข้ารถกันค่ะ
โดดเดี่ยวที่สุด โดดเดี่ยวนะ
ถึงบ้านแล้วค่ะ
Wow.
เราเดินทางถึงบ้านแล้วค่ะเรากลับไปปูที่นอนแล้วนะคะยังปูไม่เสร็จเลย
ที่รัวมากเลยอ่ะคนกำลังจะไปบ้านเลย
สิ่งที่ทำให้กำเนิดต้นคลิป
โชว์ดูโชว์ดูโชว์ ถุงน่อง
มันไม่ได้เข้ามาท้ายฉัน
Run.
โคตรเยอะเลย เอามาถมเลย
What? What? What?
Oh my god.
นี่เหรอ
อ่ะดูดิขออันนี้นะนอนห้องหนึ่ง นี่ ค่ะแล้วกลับวันเดย์ค่ะทุกคน
ใครตั้งกล้อง
อันนี้ถ่ายลง YouTube ทุกคนจะเห็นหน้าพวกนี้เขาอยู่ใน YouTube นะคะทุกคนติดตามกูด้วยนะคะ
เฮ้ยจะลงตีอะไรกัน เหมือนคลิปที่แบบ ใครมาตั้งกล้องไว้วะ
รักทุกคนนะคะ ติดตามให้กันด้วยค่ะ
ตัดต่อออกเลย
จะพาไปเที่ยวไหนก็ไม่รู้ค่ะ ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม
ไปเอาอยู่สวนมันยัด
เบรก กินกล้วยทอดไม่ใช่กล้วยทอดกัน อุ้ยเลี้ยงขอบคุณค่ะหน้าคนเลี้ยงนะคะหน้าคนเลี้ยงไอ้ถุงเดียว
ขอบคุณจ้า
ค่ะ ออกเดินทางกันแล้วค่ะ
ว้าว
เราวาร์ปนะคะตอนเมื่อกี้เราเดินมาเราขึ้นรถไปเลยนะคะ เราอัปเกรดรถค่ะ
หอม
อัปเกรดเลเวลเมื่อกี้เราเดินเหนื่อยเกินไปนะคะ ตอนถึงบ้านไม่ถ่ายค่ะแบตหมด
มันเห็นมันเห็นมันเห็น ต้นเมื่อกี้เลย ถุยน้ำลายจุ๊บอุ้ยถุยน้ำลายทุย เออ
คุณนึกว่าผีจูออน
ผีสามตัวรวมกัน
กันค่ะ
นอนบ้านเพื่อนค่ะบอกอะถ้าส่งของขวัญมาจะปะหน้าขาวได้
กี่คนแล้วอ่ะ ใครอ่ะใครส่งอ่ะ
ใครส่งคะ
ใครส่งอ่ะ
อุ้ยแม่แม่กูแม่แม่
ตีแพ้เปิ้ลตีแพ้เปิ้ล อย่าลืมตื่นตี 2มาด้วย
ไม่รู้ว่าจะตี 2
ทุกคนทุกคนส่งของขวัญมาให้หน่อย
จะส่งของขวัญค่ะอย่าเพิ่ง ไปไม่รู้ตังค์พอไหม
จะส่งของขวัญ
ตังพอไหม
อุ้ย
พอไหม
ค่ะเลิศเลยแหละ เลิศเลยแหละ วันใหม่อย่าลืมมาดูกีฬาสีแล้วนะบิน
เราส่งกลับ <laughs> ไม่ได้นะคะ เราไม่มีตังค์ค่ะ
ก็ไม่มีตังค์
นี้เล่นเกมนอนนะคะ
เดี๋ยวเราจะ
โคแพ้มันก็ใจ
กดให้ถึง2,000ได้ไหม
บกร มันก็ว่าเจอกกร
ขอหนูเหรอ
กกน
ไม่ได้วะ ไม่ใช่นะคะ
ยังเป็นบหัน
หาเรื่องว่า
ข้ามข้ามข้าม
ยังไงวะ
อะไรเนี่ย เสือเสือ นอนกันค่ะทุกคนแล้วเราเจอกันตอนตี 2นะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะเราตื่นมาตอนตี 2แล้วโอ้มันมืดมากเลยไม่เห็นหน้าเราเดี๋ยวค่อยเจอกันที่ร้านนะคะ แล้วค่อยเจอกันที่ร้านนะคะบ๊ายบาย ไปเซเว่นนะคะ เซเว่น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 ไปเดินเรื่อยๆเซเว่นอยู่ไหน นี่นะคะเห็นเซเว่นแล้วไหม
ไม่ลงไป
ว้ายไปซื้อเซเว่น ไปเซเว่นกันนะคะ คนดังเลยค่ะใครคะไม่รู้จักค่ะแพรวะ เอาไปบอกคุณรักกันนะ อุ้ยเราอยากได้อะค่ะเราไม่มีเหรียญเราอยากสุ่มกระสปอง
เจอคนดังแต่ไม่รู้จัก
คิดมาก
มันต้องกินไง
ซื้อข้าวกันค่ะอุ้ยอยากกินขนม เราอยากกินนะทุกคนน่ากินมากเลยอะเราซื้อมากระดองนี่เราอยากกินนะคะใครไม่กินช่างมันค่ะ
ซื้อก็ได้ค่ะ
อุ๊ยเห็นอุ้ยน่าเกลียดมากเลยมุมเรามาจ่ายตังค์กันทุกคน จ่ายตังค์กัน เราจะจ่ายตังค์แล้วทุกคนแล้วก็จะไปเดินทางกันต่อ ของเรานะคะทุกคน พี่อาดีอะค่ะการเป็นยูทูบเบอร์ของเปิด นี่นะคะยอดเงิน เอาตังค์ก่อนทุกคน เราแต่งหน้าเสร็จแล้วคน แรก เขายังแต่งไม่เสร็จ เขายังแต่งไม่เสร็จกันเลยเขาจะแต่งเป็นคนแรก นี่กำลังแต่งอยู่ค่ะ ทุกคนกำลังแต่งอยู่แล้วคนอันนี้ก็เต้น อันนี้ก็เต้นอ่ะอันนี้ก็เต้นเอออันนี้ก็เต้น
Vai no pau, vem no pau, vai no pau, vem no pau, vai no pau, vem no pau, vai descendo na bola.
นี่เราแต่งหน้าเสร็จกี่คนแล้วคะแต่งหน้าทำผมเสร็จกี่คนแล้วคะ3 คนค่ะแล้วอีกคนนึงเขากำลังทำอยู่แล้วก็เหลืออีกคนนึง
อิงมาใส่รองเท้า
แล้วก็ไปเจอกันที่สนามดีกว่า
ตัดภาพไปตอนถึงสนาม ตอนนี้เปลี่ยนชุดแล้วค่ะ
อันนา อะไรอ๋อ ตายแล้ว อะไรเนี่ย
ไปก่อนดีกว่านะคะ
เธอถ่ายโดนฉัน
เอง กาแฟ
สีเหลืองนะคะ
ได้กิน
ค่ะขอ
ได้กินแล้วทุกคน เพื่อนหนีเราไปหมดเลย และเราซื้อน้ำปั่นอยู่คนเดียว
ใช่ค่ะกรุณาขึ้นอีกระดับ
กินข้าวกันค่ะไม่ไปแต่งหน้ามา
สีเหลืองกี่ท่านคะ ส้มตำนะคะ แม่บ้านแม่ครัวจากโรงเรียน ขอเสียงให้สีเขียวหน่อยค่ะสีเขียวอยู่ไหนคะสีเขียวค่ะ โอ้โห สีต่อไปสีแดงค่ะสีแดง ตามมาด้วยสีชมพูค่ะ ปิดท้ายด้วยสีเหลืองค่ะ โอ้โหแฟนคลับเยอะจังเลย ขออย่างเดียวนะคะ ขออย่างเดียวนะคะนักกีฬาอาวุโสของเราทั้งหลายขอ เมื่อกี้เป็นนักกีฬาอยู่ตอนนี้เป็นนักกีฬาอาวุโสแล้วเราให้ตำแหน่งนี้ทุกท่านขออย่างเดียวห้ามล่วงและห้ามเป็นลม นะคะ ambulance ยาดมพร้อมนะกรรมการพร้อมไหมคะ กรรมการแล้วพร้อมแล้วนักกีฬาลงสู่สนามค่ะเดี๋ยวเราจะมีจับมือนะคะนักกีฬาลงสู่สนามสีเหลืองสีชมพูเชิญฝั่งโน้น สีเขียวกับสีแดงอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ยืนรอตรงนั้นค่ะ
อย่าเดินตัดกล้องพี่อย่าเดินตัดกล้องพี่
สากลมากค่ะพิธี
โอ้ยตัดออกเรื่องเนี้ย เฮ้ย จะรับไม่ได้เลย
รายการแข่งขัน เพื่อเป็นน้ำใจนักกีฬาเรามาประมือกันขอเสียงประมือขอเสียงประมือหน่อยค่ะ รวมพลังกันก่อนค่ะรวมพลังกันค่ะรวมพลังค่ะมันไม่มีความหวังนะ นี่ค่ะนี่ฟังเสียงจากกรรมการเท่านั้นอยู่สามแต้มใช่ไหมคะ ที่จะไปเป็นช่วงค่ะ ค่ะค่ะ ทางซ้ายเริ่มก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยว ถอยไปอีกโอเคโอเคพอ
เฮ้ยแต่ว่าจะถ่ายจบที่นั่นแต่ไม่ แต่ว่าจะถ่ายจบที่นั้นแต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เพราะว่าเรากลับมาก่อนแล้วเราลืมถ่ายนะคะ แล้วโอ๊ยไม่ใช่ลืมถ่ายสิ แบตมันหมดทุกคนมันถ่ายไม่ได้แล้วก็มาปิดตรงนี้นะคะ บ๊ายบายขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ